สวัสดีครับ พี่กบ ร้านปานีนะครับ พี่กบจะมีอะไรจะเล่าให้ฟังวันนี้ไม่ได้ให้ความรู้นะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ชีวิต เมื่อวานนี้พี่กบไป เช็คร่างกายที่ศิริราชมาตามหมอนัดนะครับ เสร็จแล้วทุกอย่างไม่เป็นไรสุขภาพแข็งแรงดีอะไรดี แล้วก็ไปตามที่หมอนัดนะครับ วันนี้มาถึง ยืนยืนอยู่ มีผู้หญิงวัยหนึ่งสักสามสี่สิบ ปีนะครับ มายืนข้างๆ แล้วก็เก๊ๆกางๆแล้วก็ พูดตรงๆเลยว่า พี่ขอตังค์ได้ไหม แล้วเอ๊ะมาขอตังค์อะไรก็งง ก็หันเนี่ยมอง ขอเท่าไหร่ ขอหกสิบบาท แล้วก็หกทำไมต้องขอหกสิบบาทเยอะแล้วเนี่ยเขาขอกันสิบบาทยี่สิบบาท ขอตังค์ขอหกสิบเยอะ เขาเอ่อน้องผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่า ขอไปจะซื้อข้าวกล่องสองกล่อง ค่ะ ซื้อให้แม่กล่องหนึ่งซื้อให้หนูกล่องหนึ่ง พี่กบก็มอง เฉยๆก็มอง พิจารณา แล้วน้องผู้หญิงคนนั้นก็พูดว่า ขอสามสิบก็ได้ค่ะ เราคิดในใจ ทำไมลดเร็วจึงวะขอหกสิบขอสามสิบ หนูจะซื้อข้าวกล่องให้แม่หนูทานคนเดียวก็ได้หนูไม่ต้องทาน ค่ายาไม่ต้องเพราะค่ายาฟรี หนูใช้บัตรคนจน ครับ แบบโอ้ยพอบอกซื้อให้แม่คนเดียวนี่พี่กบนี้ ใจละลายอ่อนละทวยเลย พอดีในกระเป๋ามีอยู่แปดสิบบาทควักมาให้เลย ไม่ได้ให้ตรงๆหกสิบให้แปดสิบเขาจะน้องคนนั้นจะได้มีเงินไปซื้อน้ำกินด้วย โอ้ไอเรานะ เป็นลูกที่รักแม่ พอเห็นคนอื่นรักแม่แล้วขนาดยอมเสียสละให้แม่กินข้าวก่อน ยอมแพ้แล้วเอาไปตังไว้เถอะ เล่าให้ฟังเฉยๆก็ไม่ได้คิดว่าอ้อถามเขาด้วยนะลืมไปว่า พูดพูดไป เล่นๆหลอกหรือเปล่าเนี่ย หนูไม่หลอกแล้วค่ะหนูจะซื้อให้แม่หนูจริงๆก็เลยควักไปให้เฉยๆ ขอบคุณครับเล่าประสบการณ์ให้ฟัง นะอนุโมทนาบุญ สวัสดีครับ